เฟนครับ Official
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้ง 4KING ไว้ทุกคนแบบแกล้งวัยรุ่น 4KING ทุกคนแบบจากหลังจากที่หนังมันเพิ่งออกไปไว้ทุกคนผมก็อยากว่าผมก็ยังไม่เคยดูนะทุกคนแต่ดูแบบอะไรมาแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวอย่างก็แบบพอรู้เรื่องมานะทุกคนก็อยากดูมากทุกคนเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างไปดูนะครับผมก็ทุกคนอย่าดูเถื่อนกันนะครับผมก็ใครที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ฟิล์มให้ถึง100,000 subscriber ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะแปลงร่างเป็นสาวๆไว้แบบสาวๆอ่ะไปเจอกับวัยรุ่น 4KING ไว้4คนอ่ะแบบมันจะมาตีกันเห็นบอกว่ามันนัดตีกันอยู่ไว้ทุกคนวันนี้แบบมันจะหาของตีกันทุกคนก็บอกเลยวันนี้โคตรฮาใครไม่ดูแบบไม่ดูจนจบแบบพลาดมากทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยว้าว
โอเคพี่เปิดเลย let's go
โย
มึงโย่อะ
โย่ดื้อๆเลยเหรอ
เฮ้ย วอตทุกคน
โย
เฮ้ยหวัดดีพวกมึงสามตัว
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เอ้
ย
วัยรุ่น 4KING มาแล้ววัยรุ่น
ย
อย่า
4KING
เรียกกูมึงดูหน้ากูไว้นะกูเนี่ยนักเลงเจ้าของถิ่นนี้กูมาจา
โอ้โห
ชื่อว่า
กวิท
ไม่ใช่อะไร
ยาลัยเทคนิค
เทคนิคเลยวะ
นั่นแหละ
วัด
เทคนิค มึงเรียกกูว่าจิม
เอาไม่มีชื่อเหรอ
เรียก
ชื่อเทคนิคที่อะไรวะคิดไม่ออก
ที่กู
มึงเรียกกูว่าจิมปะปากูมากูเป็นช่างปะปา
จริงปะปา
เยสจิม
เย้
จริงปะ
ปาว่ะ
เย้
ปาปะปีปูมูยันเยอะเปล่า
เฮ้ยพวกเราเนี่ยอะไรนี่แต่งตัวคุ้นๆกันจังเลย
วัด วัด
เหมือนหนังที่เพิ่งออกใช่ไหมเฮ้ยมี
ไอ้หนัง
ใช่
ออกหนังจากไหนอ่ะ
เออใช่
เฮ้ย
หนังชื่อดังอ่ะ
โทษที
หนังชื่อดังใช่ไหมชื่ออะไรนะโฟอะไรนะ
เฮ้ย 4S
เวทเกมเมอร์เวทเกมเมอร์
โอ้ย เล่น Minecraft อะไรเนี่ย
อ๋อ
โฟคิงนะทุกคน
ไม่รู้เคยมีคนหาทุกคนต้องรอดูมันดำเนินการ
เอ๊ะทุกคน
โอ้คิงใช่ไหมอ่ะ
เรื่องเหมือนกัน เว้ย
เอ้ยอะไรนะ
เราสี่คนน่ะจากวิทยาลัยแฟนคลับ
แฟนครับโอ้โห
ใช่แฟนครับ
ใช่แล้ว
เฟรนคลับเขาเรียกว่าอยู่เป็น
ปุ๊บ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 โอ้โห
กูจิมปะปาพวกมึงมีฉายาเอาไว้ปัด
เดี๋ยว
โอ้โหอีกเดือนอีกเถื่อน
เย้
จิมปะปา
ผมจะมาให้ของ
เขาถาม
กูจิมปะปา
แต่ละคนไว้ทุกคน
ฉายา
เขียวเมลเทนดิวจะเอากูไหม
เชียยาวเลย
ปะปากเขียบมาเต้นดิว
คิวคิว
ชื่อเต็ม
มาเทสดิว
เรียกกูจิมปะปาเหรอแค่นั้น
จิมปะปาโอเคเดี๋ยววัน
เย้ทุกคนอื่นชื่ออะไรบ้าง
เออ
นี้เร
วะเนี่ย
จิมปะปา
าจะมาหาของแล้วเราก็จะมาดวลกันต่อยกันเพื่อที่ยึดเสื้อของเรา
เย้ดิเชื่อว่ะเฮ้ย
เปิดกูเปิด
เฮ้ยรีบหรอเราจะไม่บอกเลย
วัด วัด
เออรีบเหรอรีบเหรอ
เลยเดี๋ยว เราจะหาของกันแถวนี้แล้วเราก็จะเอามาตีกันนะทุกคนก็
เออ
รอ
เชียร์ใครก็อย่าลืมบอกด้วยโอ้
เอาเลยปะล่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
รีบบอกรีบเกิน
โอ้โห
รีบเจอ
มีเดี๋ยวผมพิมพ์กัน
เอ้ยตัวเฮียอะไรเกิดเดี๋ยว
ให้แค่ 3ชีวิตทุกคนคนละ3 ชีวิต
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราแยกกันแล้วก็หาของแล้วก็มาซัด กันด้วยนะครับผม
Title at a Title
ซัดกันด้วยแล้วอ่ะ
กูต้องเป็นที่หนึ่งของเทคนิคนี้พูดแค่นั้น
แล้ว เอาดิ
เดี๋ยวเจอช่างไฟหน้านะไอ้เหี้ย
หา ของได้
นี่หาของ
เฮ้ยหาของได้อะไร
ฮะ ไอตัวอะไรพิมพ์
เฮ้ย
มี 3 ชีวิต
พี่จิมทำระบบเหรอผมว่าพี่แน่เลย
มี 3ชีวิตทุกคน
พี่ทำไม่เป็น
อ้าวแล้วใครทำ
เดส มี 3
ไหนคิดถ้าบอกพี่
โอ้มีสาม
ชีวิต
ทำพี่บอกมาเถอะแหม
ชีวิต
โอเคโอเค
ตาย แล้วครู
โอเค
ได้เดี๋ยว
แต่มัน
เราต้องรีบหาของเลยนะทุกคน
ตายแล้วครูดาว
อันนี้มันคือบล็อกเคียอะไรวะเนี่ย
15วิ
เฮ้ยเราเป็นยูทูบเบอร์ไหมครับนะ
ตาย
ไม่อันนี้ว่า
แล้ว cooldown 15 วิอ๋อคือ
อันนี้มัน
ถึงตี
ตาย แล้ว15 วิถึงเกิดได้แล้วใครพิมพ์วะถึงพิมพ์ไม่ตอบ
ใช่ ระบบไงระบบ
ใครมันแอบตั้งกฎนักเลงมันจะไม่ต้องมีกฎด้วยหรอมันต้องใส่หมัด
ระบบ
มันใน
เหรอ
หนึ่งในพวกเราเนี่ยทำกฎแต่แบบไม่กล้าบอกนะ
เซตไว้
ตุ๊ดไงไม่กล้ามือ
เออ
ระบบเซตไว้ทุกคนโอ้
เปล่าไง
ไอเหี้ยมันกระเทยว่ะ
โห
ระบบแม่งเจ๋งว่ะแม่งเหมือนตอบสิ่งที่กูคิดอยู่ได้
ใครชื่ออะไรบ้างใครชื่ออะไร
ใคร
ใครชื่อ
บ้าง
ชื่ออะไรบ้างไอ้บ๊อบเปิดดิบ๊อบเปิด
อะไรบ้างเฮ้ยพี่คิม
ไหน
ผมเหรอ
ดิบ๊อบเปิด
บอ
ผมชื่อ
เออ
กสิ
บอสแดงแรงช่างไฟ
บอสแดงแรงจังไฟ้
โอ ย
โอ้โห
คิด
มึงนี่มันแหล่จริงเลยทุกคน
ไอ้คิมจ่ายอะไรไอ้คิมจ่ายอะไร
เหี้ยอะไรวะ
เอ้า
<laughs> ไอคลิปสัญญาเลย
ไอ้คิมพี่คิมพี่ฉายาอะไรพี่
ก็ พี่พิมพ์ช่างไฟเทคนิคนั่นระเบิดทุกวงการ
โหเยี่ยวเล็ดเลยได้ยินที
อะไรวะน่ะ
<laughs> ดูมันตึงวงการ
ไอ้บอลจ่ายอะไรบอล
เออพี่ว่าฉายาอะไร
หรือสบอลใส่ยาอะไรวะ
แย่ละ กูไม่ได้คิดซะด้วย
แย่แล้ว <laughs>
<laughs>
เออ
ฉายา
สักอันพี่สักอัน
ไอ้เหี้ย อุ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัว
ยัง
แป๊บแป๊บ
บอส
อย่างเหรอ
กูโดน monster ดูอยู่แป๊บนึงเออ
บอลนัวมอน
<laughs> โอ้โห
บอล
เตอร์นี
บอลยางระเบิดอะ
่
ฮะ
อ่ะ
จบ
เยส
วันละนะ
เย้นะเย้นะ
หาของไป
บอลนัวเนียจนเนอเพลีย
พวกโง่
แป๊บแป๊บแป๊บกูจะตาย
เย้
ฮะ
หาของไปพวกโง่ฮะ
เหลื
ที่นี่แม่ง
เนี่ยมันมีคนด่าเราสักคนหนึ่งในนี้แหละทำระบบแล้วด่า
อเวลา
เออ
10
พวกเรา
มึง
นาที
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่รู้จัก
เหลือเวลา10 นาที
ตีเนียนด่า
เวลา
ทุกคน
แม่
เฮ้ย
เหลือเวลา 10 นาที
งไม่รู้จักช่างประปาแล้วปกติกูปราบเอเลี่ยนนะ
เอ้ยช่างประปาเอเลี่ยนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นผู้หญิงไปให้ของพวกมัน
เออ
อ๋อ
แล้วทุกคน
เหลือเวลา10 นาทีกูยังไม่ได้ขี้อะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะผมพิมพ์บอกมันก่อน
กูยังไม่ได้อะไรเหมือนกันพี่
มันต้องวัดกันด้วยมือเปล่าครับ
จากนี้
เฮ้ย
อาจจะ
เออ
โง่
มี
ใช่
พวกโง่เท่านั้นนะที่หาของไม่ได้แล้วแบบบอกวัดด้วยมือเปล่า
คน ดวงดี ได้
พูดเหมือนกูตอนแรกเลย
สาวสาวไป
<laughs> เอาเหรอ
ให้ของทุกคนคลิปนี้อาจจะนัวหน่อยนะทุกคน
ไม่เรา จากนี้อาจจะมีคนดวงดีได้สาวๆไปให้ของ
ฮะ
ไอ้บอมมันอยากได้สาวนะช่วงนี้เห็นว่าเบื่อแฟน
เฮ้ย
ชึบ
เงี้ยอยู่
อะไร
วัด
ไหน
นะพูดปากโคตรเหม็นน่ะ
ฮะ อ๋อได้กลิ่นได้ไงเนี่ย
ปากโคตรเหม็นเหมือนเห็นเพิ่ม
มันทะลุมาถึงเลยโอ้ยใครตี
ชึบชึบ เว้ยสาวๆ
เอาแล้วเนี่ยผมเจอแล้วผมเจอคนทำระบบแล้วนี่ไง
นี่เลย โอ้โห ปะปะโอ้โห
ว้า เรียบร้อย
ไอโอคังโกคิมมึงออกไปจากถิ่นของพี่อย่างนี้นะ
แต่หาม
ผมก้ดแล้วผมให้ 20เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแน่โดนแน่
ถอดเสื้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณพูดแล้ว
อยาก
แต่ห้ามถอดเสื้อ
แต่ห้ามถอดเสื้อโอ้แล้วให้เสื้อในอะไร
แต่ห้ามถอด กางเกงแต่
วิทยาลัยนะ <laughs> แต่ห้ามถอดเสื้อวิทยาลัยนะ
เชียเลยวะ
ขอห้ามถอดเสื้อแต่ให้เสื้อในอะไร
เออ ตลาดดีนี่
ใช่แล้วทุกคนปุ๊บโอ้โห
ดีจริงเลย
เอส
ปุ๊บเดี๋ยวผมบัฟ
เขาบอกห้ามถอดเสื้องั้นเราก็ถอดกางเกงถอดรองเท้าได้
เล่นไปแล้ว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 
ได้ใช่ปุ๊บ
โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหว
นี่ทุกคน
แล้ว ไอครอปนี่คืออะไรอ่ะ
ปุ๊บ ปุ๊บนี่ทุกคน
ไอครอปคือแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรกิม
โห นี่
กูถามแล้วมึงก็ถามกูตอบ
ดาบเทพเลยทุกคน
ผมไม่รู้
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
ถอด
ชึบ
ว่าไง
ได้แหละใช่ไหม
เฮ้ย
ถอดได้ใช่ไหมพวกแบบกางเกงหมวก
ชึบ ใช่ได้
ยังได้แต่ห้ามถอดเสื้อ
ได้ได้ได้ ชึบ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 
เฮ้ยระบบเขาบอกเองเลยว่าเหมือนรู้ว่าเราจะถามอะไร
โอ้โห ได้ได้นี่ไอคิมมันหนีเราอะทุกคนโอ้โห
ระบบ ไฮเทค
ไอคิมมันหนีเราอะนี่ปุ๊บ
ระบบ
เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บโอ้โห
เฮ้ย
ว้าว
ปุ๊บ
ว้าวกูยังไม่เจอเลยเนี่ยยังวิ่งเล่นอยู่เลยเนี่ย
แล้วเราสามารถแบบได้ของปุ๊บเราไปซัดคนก่อนเลยได้ปะ
กูเจ๋งพอโดยไม่ต้องพึ่งของอะคิดว่าไง
ไม่ อีก 8 นาที
ไม่อ๋อคือต้องอ๋อโอ้ถูกแล้ว
อีก8นาทีทุกคนชึบ
อุ้ยหาของไม่เจอเลยแพ้แล้วแพ้แล้วโอ้ไม่เล่นแล้วโอ้งอนแล้ว
วัด
จอก
โอ้ไม่สู้แล้วโอ้
จอกจอก
วัด
โอ้โอ้
เกินจอกเกิน
เฮ้ย
โอ้โอ้
วัดชึบนี่อันนี้ไป
โอ้ดูดิโอ้เสียซื่อหมดเลย
โอ้โห
เออเสีย
เสียซื้อ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
จังหวะนี้ใครก็ได้กูพูดแค่อะไรจังหวะนี้ใครก็ได้
ชึบ โอ้ยเย็ด
เออผมก็ใครก็ได้เหมือนกันนะมาดิ
ช่วงนี้ใครก็ได้วะทุกคนโอ้โห ชุบเดี๋ยวนะผมต้องทำการแบบว่า
มาให้หมดอ่ะโคตรแบบเหมือนไอ้จิมอะไรเงี้ยทุบ
ไปแกล้งมันซะหน่อยไหมทุกคนไปแกล้งมันซะหน่อยไหมไปแกล้งมัน
อุ้ย
เฮ้ย
ซะหน่อยไหมทุกคนเดี๋ยวนะ
โดนดูถูกนะ
โดนดูถูกนะ
ดูถูกเหรอ
เออ
สุด
ผมปล่อยมดปล่อยปลาเดี๋ยวปล่อย
คนที่ไหนน่ะ
โอ้โห
ดูถูกเหรอ
โอ้โห
ดูถูกเนี่ย
โดนจีน่าเปล่า
โอ้โห ดวง
ดู
ตอนนี้ผม
ดีแล้ว
ดูถูกนะ
เฮ้ยเฮ้ยมด
อาจมีคน
ตกใจ
ขอให้เป็นไร
น้ำกันอย่างวะ
มดเต็มไป
อ่ะ
ดวงร้ายดวงดีแล้วอาจมีคนดวงร้าย
หมดเลย ดีแล้วอาจจะมีคนดวงร้ายมีคนระเบิดแถวนี้ก็ได้
เออ
เฮ้ยมดแดงเต็มผมเลยอะเต็มไป
โดน
ตายตอนหาของไม่นับเออตายตอนหาของไม่นับทุกคนโอ้โหชุบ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 
หมดเลยอะมันไม่กัดผมอะ
เดี๋ยวนะผมทำการแบบว่า
ชีวิตมันเยอะไปเปล่าชีวิตเดียวเลยปะล่ะ
เออ
นี่ เหี้ยคนเราจะตายสักกี่ทีวะเอาได้
ได้ได้ เออได้ได้ได้โอ้โห
ง่ายจริงแก้ระบบง่ายจริงๆกูชอบจริง
ตายแล้ว ถอดของให้
แกล้งระบบ
แก้ระบบง่ายจริงๆ
คน ฆ่าด้วย
ง่ายโคตร
ใครได้
ตายแล้วถอดของให้คนฆ่าด้วย
ของ เยอะสุด
เฮ้ย
โอ้โหศักดิ์ศรีนะเว้ย
ชนะ ได้เงิน
เออเหี้ยถึงกินไม่ได้แต่มันก็คือศักดิ์ศรี
ใครใครได้ของเยอะสุดนั่นแหละท่านดิ
1 ล้านบาท
ไม่ใช่
คูณศูนย์
โอ้โห
นะ
ได้เงินโอ้โห
นับไหม
<laughs> คูณศูนย์นะ
เยอะนับไม่ถ้วนนะ
อุ้ย
คูณศูนย์นะ
ว่าระบบที่นี่ก็ส้นตีน
อ้าวไอ้สัส 1 บาท
เฮ้ย
โอ้โหอยากทุกคนเอออาจจะมี
ใครหำ
มาที่คูณศูนย์ก็ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว
คนโชคร้ายนะทุกคน
เออลืมไป
<laughs> โอ้โหอาจจะมีคนดวงร้ายทุกคนเดี๋ยวผมแบบเอาช่างไฟเหรอ
เฮ้ยเราเปลี่ยนชุดไม่ได้เหรอโหชุดมันแบบทำให้แบบบางขึ้นเยอะเลยอะ
ใครช่างไฟนะ ใครช่างไฟนะโอ้โห
ใครช่างไฟนะใครนะ
ก็ผมเองอะช่างไฟอะเออ
เออไง
ช่างไฟ
โอ้ย
อะไร
โอเค
ไฟฟ้าไอ้เหี้ย
แม่สมฉายามึงไว้ล่ะ
ไอ้
ระเบิด
ไอ้เหี้ย
คิมฟังไฟ
ระเบิด
ไฟอ่ะ
โห
ไอ้เหี้ยกูลืมต่อสายดินไอ้สัส
มึงไม่ได้แล้วมึงเป็นที่หนึ่งที่นี่ไม่ได้แล้วเฮียแค่เรียนยังไม่ตั้งใจมึง
จริง
คุม
fake name เอ้ยไม่ใช่
วิทยาลัยได้ไงวะ
เกมรู
โอ้ได้เว้ย
ไฟ
นี่กูถอดออมนิทิกมานะเพื่อแบบให้มันทัดเทียม
แค่ลืมต่อสายดินเอง
มันเป็นเจ็บ
ถอดเอาไปที่
รู้สึกว่าเล่นหลายรอบแล้วแต่ยังคงเล่นอยู่
ดูไฟทิกเฟลทุกคนโอ้โห
ปุ่มแม็กไม่ได้ใส่
ชึบชึบเดี๋ยวนะโอ้โห
กูใส่แม่งไม่ใส่
ชึบชึบชึบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใครอยู่ด้านล่างวะลงไปซัดได้ไหม
ทุกคนแบบไปหาไอ้ซาบอน
เขาก็บอกอยู่ว่าไม่ได้
เออ
โอ้โหพี่จิมพี่โคตรโกง
โอ้โห
เฮ้ย
ฮะ
ใคร
ได้ยิน
พี่จิม
ก็จะสู้พี่จิมได้วะ
โอ้โห
มึงเอาดาบมาตอกกูไหมอ่ะ
ปิ้วปิ้ว
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ปิ้ว
เอ้ย
ปิ้ว
ได้ยินเหมือนใครลืมต่อสายดินอีกคนวะ
สายฟ้า วัดนี่ไง
แต่พวกกูไม่ได้เป็นช่างไฟเกี่ยวอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
<laughs> อย่า
นี่คนนี่เดี๋ยวผมเอาตัวสัตว์ประหลาดไปแบบโย่แล้วกัน
ขอยืมรองเท้าหน่อยนะจิม
ง่ายจัง
มีเต่ามีเต่า
เอ้าขุดแร่ตั้งเยอะได้เฮ้ยพี่เต่าพี่
เต่ายักษ์
เต่ากัดพี่
เต่ายักษ์ผีสิงทุกคนเต่ายักษ์ผีสิงโอ้โห
อ่า ไหนว่าเต่าเอ้ยเต่า
มี
เต่าจะร่างเต็ม
ซอมบี้
gunner ด้วยคนมี gunner
อันนี้เต่าล้านปีพี่
เหลือ
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เจอกันเว้ย
อีก
พี่จิม
3 นาที
อยู่กับผมกันดิเต่ามันกัดผมพี่
เหลืออีก 3นาทีทุกคนเหลืออีก3 นาที
เลย3 นาทีไวจังเลย
ชึบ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 โอ้โห
เจอกันด้วยบอส
โอ้3 นาทียังไม่ได้อะไรสัก
แล้วผมเนี่ยมันมึนยังวะ
จิม
อย่าง
มึนว่ะทำไมมึนหัววะเดี๋ยวนะทุกคนชุบกินนมก่อน
เฮ้ยเฮ้ย โห
โอ้พี่จิมมีคนไล่ผมมีคนไล่ผม
กินนมก่อน งำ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 
ใครเขาได้บอส
บอสอะไรวะ
รูอย่างแคบเอ้ย
ชุบ T P S A S P
จิม จิมช่างประปาแตก
ปุ๊บ
โอ้
T P S A S P
ยมึนหัวมึนหัวโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมที่จบเร็วเกิน
เฮ้ย หมดแล้วเหรอหมด
อะไร
แย่ละ
แล้วเหรอ
พี่ผมไว
อะไร
ยังนะ
แย่ละ
อะไรโอ้ยเชี่ย
ยังนะ
หนึ่งยัง
อันนี้รอ
นะ
เฮ้ย
ก่อน
ขอบ
หาของต่อ
มึงเอาไอ้พวกนี้ออกไปก่อนนี้
เอาไอ้มนุษย์หิมะนี่ออกไปก่อนได้ไหมมึนหัว
นี่ไงทุกคน
เออ
กูจะอ้วกแล้วอ่ะ
มนุษย์หิมะโอ้โหผมแจกนมกันเดี๋ยวคนนี้นี่แจกนม
กูแพ้อะไรพวกนี้มากเลยตั้งแต่100 วันแล้วขอร้อง
โอ้โหแจกนมทุกคนนี่นี่นี่เอานมไปเอานมไป
หาของต่อแล้วจะดึงมาเพื่ออะไร
ถือว่าเป็นการให้อภัยทุกคนเอฟเฟกต์เคลียร์ให้หมดเลย
หาของต่อหาของต่อทุกคนหาของต่อโอ้โห เดี๋ยวนะผมต้องให้ของทุกคนให้มันเท่าเทียมกันมาทุกคน
เฮ้ยได้กล่องของขวัญด้วยว่ะได้บล็อกแคนดี้มา
นี่ไอคิมไอคิมนี่ไป
โอ้โห
เพื่อ
ชึบชึบอันนี้ไปไอคิมเดี๋ยวนะคนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะ
ของดี
แต่ไม่มีใครโค่นล้มสถาบันเคลียร์ได้แน่นอน
เดี๋ยวนะ
ซื้อสถาบันนั่นก็ไม่น่าเข้าเรียนเลยไอ้เหี้ย
ชึบชึบชึบนี่ทุกคน
บอกเลย บอกเลยแบบติดกูนอน
นี่ โหต่อไปพิซซ่า
อุ้ยขอบคุณครับผู้สาวขอบคุณครับ
ต่อไปพิซซ่าบอลทุกคนนี่พิซซ่าบอลชุดกากสุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งได้ดาบแม่งได้ดาบได้ดาบบวกพัน
เฮ้ย
ชึบ
ชัวร์เอ้ยกูถ้ากูได้ดาบบวกพันนะกูไม่กลัวพวกมึงหรอก
อบ โอ้โหใครจะ
เออ
ผมก็
ไปได้วะ
ไอ้เหี้ย
ไม่กลัวนะผมได้
นี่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 โป๊ะนี่ไง
มาดีมาดีผมพร้อมมาตอนนี้ผมซ้อมอ่ะ
โหพร้อมเลยเหรอวะ
ซ้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะเอาปล่าไอ้จิมอะไรนะ
ถ้าเธอพร้อม
จิ
สากล
OC
มมี่คารุโคยช่าง
ใช่ จิมสากล
เราก็ต้องพร้อม
ประปา
OC
โอ้โหขายขนมให้เด็กเหรอ
ไม่จิมประปา
โอ้โหชึบชึบชึบทุกคน
แม่งเรียกสมดความขลังเลย
จิมสากล
ต่อไปเหรอ
เฮ้ย
ชึบ
โอ้ย
ใครบังอาจยิงธนูใส่ช่างประปา
ผมได้ของสากลว่ะ
ของสากรวัดแต่ฟาก
เป็นอะไรกันภาษากรอะหิวข้าวเหรอ
ชึบชึบเดี๋ยวนะทุกคน
ผมไม่เคยกลัวใครแล้วตอนเนี้ย
ผมจะทำอะไรวะตอนแรกอ่ะผม
มาดิมาให้หมดอ่ะคนที่แบบ
เดี๋ยว
ทั้งโลกใบเนี้ย
มี
ผมให้10 ตัว
เห็นกลัวหนีวันนั้นร้องไห้เอ้ยเขา
แจ็คพอต
อะไรนะ
ขอโทษเขาขอโทษอ๋อดีดี
เดี๋ยวมีแจ็คพอตก่อน
เดี๋ยวมีแจ็คพอตด้วย
ไม่ต้องพูด
เริ่มเกม เดี๋ยวมีแจ็คพอตก่อนเริ่มเกมใน5
แจ็คพอตว่ะ
เฮ้ย
คิดว่า
4 3 2 1เดี๋ยวนะทุกคน
ใน5 3 4 1 2 0อะไร
T P S E
ตกเลขเหรอ
นะระเบิด
บับโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ไงแจ็คพอต
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
แจ็คพอตทุกคน
อะไรวะน่า
เฮ้ย
แจ็คพอตโอ้โหโอ้โห
กูแตกครับ
เชี่ย
ไม่แตกก็ได้ผมถอดเสื้อสถาบันก่อนได้ไหม
เนี่ยแจ็คพอตทุกคนโอ้โห
ว้าว
สถาบันน่าจะแตกแล้วแหละ
โอ้โหสถาบันน่าจะแบบเยอะนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยใส่เสื้อสถาบันตอน
ใช่ทุกคน
นี่มันอะไรเนี่ยใครทำระบบวะ
โอ้โห ดูดิระบบ
กูมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ใครมันคิดทุกคน
ตัวอะไรวะเนี่ยปลากระเบนยักษ์ตีไม่ได้ด้วย
ไม่รู้แต่
โอ้ย
เฮ้ยปากกระเบนยักษ์
ที่รู้คือ
โอ้ยจะอ้วกอีกแล้วไอ้เขียวเขียวอีก
แล้วมีแต่ผี
เฮ้ยผีกระเบน
แล้วไอ้เขียวเขียวอีกแล้ว
นี่ทุกคน
ไอ้เขียวเขียวอีกแล้ว
เขียวแล้วใช่ไหมทุกคน
โอเค
ไอ้เขียวเขียว
3 2 แฉะ
ไอ้เขียวเขียวอีกแล้วจะอ้วกแล้ว
พักยกก่อน
เนี่ยผมเคลียร์ให้แล้วผมเคลียร์ให้แล้ว
ไปหามุมกัน
เออจริงว่ะ
บวกไปเลยจะได้หมดใจหมด
จะต่อย
เสียเวลาว่ะไอ้เหี้ยกูอยาก
พุง
เออ
กระทืบหน้าพวกมึง
ไปหามุมตอนเช้าได้ไหมตอนเช้าได้ไหม
กันแล้ว
เออ
เฮ้ยบอทไอหุ่นยนต์ในระบบทำตอน เช้าได้เปล่าน้อง
time set day ปุ๊บนี่ไง
สักพักคน
เย้
นี่เป็นไง
หนึ่งมี
เช้าเลยโอ้
เอา
สักพักมีคนมีธนูบวกพันกูกดออกกูเลิกกูยอมแพ้
โอ้ร้องดีร้องดีช่างมาปา
แป๊บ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 
go
ร้อง
go ทุกคนโอ้โหชุบชุบอยู่ที่ใครจะไปสู้กันได้วะทุกคนปึ๊บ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 
เฮ้ยมันโกอ่ะเฮ้ยไอ้คิมเอากูก่อนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันเอากันแล้วเหรอวิวิวิสถาบันแบบสถาบันพัฒนาศึกษาชีปาโคอ่ะสถาบันชิปาโคอ่ะโอ้โหเดี๋ยวพี่สบอลไปไหนอะพี่สบอลหายนะผมดึงพี่สบอลมาเลยแล้วกันทุกคนจะได้นัวๆทีพีซาบอนแอดพีบับเออนี่ไง
ก็มาดิก็มาดิ
นี่ไง
ไม่เป็นไรพี่
โอ้
โอ้โหโอ้โห
หนีเหรอนักเลงเขาไม่หนีกันหรอกน้อง
โอ้โห นัวว่ะนัวว่ะ นัวว่ะเดียดนัวว่ะนัวว่ะ
ตกน้ำไปแล้วไอ้เหี้ย
มาดิมาดิ มาดิ
นัวว่ะนัวว่ะโอ้
มาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
โหนี่สถาบันไหนจะได้ที่หนึ่งทุกคนสถาบันไหน
เอาดิมาดิ มาดิ
มาดิ
จะได้ที่หนึ่ง
มาดิ
เย
ดูเทคนิค็ดูเทคนิคดี
ดโอ้โห
มาดิ
เหี้ยมาของมาของ
ก็มาดิก็มาดิ
มาดิมาดิ
มาของ
ก็มาดิก็มาดิ
มาดิ
ชึบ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 โอ้โห
มาดิ มาดิ
ก็มาดิ
ก็มาดิก็มาดิ
ก็มาดิ
ก็มาดีก็มาดี
ก็มาดิ
ตายแล้ว
โคตรโกงเลยจิมอยู่ได้ยังไง
ตายเลยนะ
ก็มาดี
ตายแล้วตายเลยนะเออ
ตายแล้วตายโอเคโอเคบอสมาของมาของมาของ
ตายแล้วตายเลยนะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ถอดเสื้อให้
เฮ้ย
มาดิมาดิ
กันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เนี่ยถอดเสื้อให้กันเลยชึบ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 โอ้โห
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะโอ้โหเด็กสถาบันดีโอ้โห
นี่ดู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 
มาดิโอ
วัยรุ่น 4KING ว่ะ
ไปแล้วกูไปขายโตกู
มาให้หมดมาให้หมด
วัยรุ่น 4KING ว่ะทุกคนโอ้โห
ไปขายโตเกียวแล้วต่อเสื้อแล้วเจอ
โอ้จบเลย
โอ้ขี้โมไปเยอะแต่คนแรกเลยอ่ะ
อ่อนให้อ่อนให้
เออขี้โม้อ่ะ
จอก
จอกอ่ะ
ทำไมต้องเป็นมายคราฟด้วยวะ
มาดิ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 
เฮ้ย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 
อุ้ย
แล้วว่าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดู
อะไรนั่นอะไรนั่น
เฮ้ย
ดูดูดูดิโอ้โห
ในมือของคนตาย
วัด
โอ้
เรียบร้อย
วัด
ตายโ
โอ้
วัด
ย
ยกระจอกกระจอกโอ้ยโอ้ย
โอ้โห ปึ๊บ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 โอ้โห
จะตายเหมือนกันแหละ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เฮ้ย
อ่อนให้
ยา
โอ้ยดูดิดูดิเอาตายนะตายนะเฮ้ยมีธนูด้วยเหรอ
เอายิงกูซะงั้น
เย็ดมันมีธนูด้วยว่ะทุกคน
พี่มายืนทำไมอ่ะ
เอากูตายแล้วไม่ใช่เออถอดเสื้อดิ
โอ้โห
โอ้ย
ตีกูทำไม
ถอดเสื้อ
ว้
เรียบร้
ก็มาดิ
า
อยจีจ
เชี่ย
ว่ามาดิ
เรียบร้อยพี่เรา
ี
เชีย
ชนะ
ว่ามาดิเชีย
ใครชนะโอ้โหใครชนะ
อ่า
ใครชนะนะ
มาดิ
ถอด
ก็มาดิ
เชีย
เสื้อเลย
ซาบอลอะไรนะ
มาดิ
ถอดเสื้อเลย
ซาบอลขอนแก่นใช่
ไอตัว ไอตัวเก็บสองแพ้ซะงั้นโดนลัดช็อตกูอย่าง
ให้คนชนะทุกคนถอดเสื้อคนชนะทุกคนโอ้โห
อ้าวเอาเสื้อไปเอาเสื้อไปเอาเสื้อไป
ก่อนจ
เออต้องถอดเสื้อดีกว่าเออเสื้อ
เอามาเอา
บคลิป
แต่
มา
อ่
กูมีหลาย
พี่กระจอก
าใช่ไหมใช่ไหม
ตัวว่ะไอ้โง่เจอกัน
เออ ใส่
<laughs> กูมีหลายตัว
อะไร
ก่อนจบคลิปให้คนแพ้
กระจอกกระจอก
บอกรัก
อะไรนะ
เฮ้ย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 
คนชนะ
เอ้ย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 
ลบล้างลบล้าง
ก่อนจะจบคลิป คนที่แพ้บอกรักคนชนะ3
ในคนแพ้
ครั้ง
เจอกันไว้ทุกคน
เย็ด
ห้ามซ้ำกันวัดวัด
คนไอ้จิมเดี๋ยวเข้ามาก่อน
วัด
อ๋อ
จิมแตกคนแรกจิม
เออรีบอ่ะ
โอ้โห
แตกคนแรกจิมต้องบอก
ไม่อ่อนให้ไง
ไม
อ่อนอ่อนอ่อน่
แต่กฎคือบอกว่าต้องบอกรักไง
ชึบนี่ทุกคนโอ้โห
ใช่จิม
เออ
นี่ไงนี่ไง
ต้องบอกรักซาบอนคนแรกก่อน จิมพูด
บอสบอสบอสไหนบอสถอดชุดก่อนถอดชุดให้หมดก่อน
คนชนะมายืนสูงเออโอ้โห
เพื่ออะไรนั่นพี่บอกรักพี่ซาบอน
ขอคิวนึง
โอ้โห
ก่อน
ขอคิวดึงเหรอวะบับบับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมารุ่นโฟคิง
เออคนชนะไปยืนสูงๆอ่ะ
มารุ่นโฟคลิงทุกคนมารุ่นโฟคลิงว่ะเออ
คนชนะไปยืน
ขอบล็อก
โอ้โห
แล้วเมื่อกี้ใครชนะ
หน่อย
เข้า
ใครชนะ
พี่ซาบอนไง
ลบ
อ้าวเหรอ
ใครชนะ
ใครชนะมีคนชนะ
เขาลบด้วย
ทำไม ต้องจบด้วยการบอกรักวะ
เคารพด้วยเคารพครับขอบคุณ
เออ
ทำความเคารพครับถอดหมวกทำความเคารพ
บอกเลยบอกเลย
ถอดหมวก
บอกเลยบอกเลยโอ้โห
นี่เลย
นะ
นะเอ
โห
บอกเลย
บอกใครพี่จิมพูดก่อนพี่จิม
พอไหม
ชึบเดี๋ยวมีรางวัลคนชนะด้วยทุกคน
อันตัวข้า
อันตัวข้ามีชื่อว่าลูบีโอ้ไม่ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โห
ทางการไปเหรอ
เออมันยาวไป
นี่
My name is จิมประปรา
ภาษาไทย
from Technic เฟนครับ
วอตนี่ มีมงกุฎ
I love you so much
เย้
I เคารพ
นี่ทุกคน
you มากๆ you แข็งแกร่งจริงๆ
โอ้โห โอ้โหนี่เยสหมวกราชาว่ะหมวกราชา
เดี๋ยวพี่คิมต้องภาษาจีนแล้ว
3 ครั้ง
3 ครั้ง
I love you so much I love you so much นะ
สามครั้งละ
<laughs> อย่าง
โอ
พี่จิมภาษา
ปัน
เค thank you
จีนพี่ไอพี่คิม
เฮ้ย
ไป
ภาษาจีน
พี่คิดภาษาจีน
ไม่ทีเดียวตายเลยเหรอวะเชี่ยโคตรแรงเลย
我你爱小爱小李丁丁一扭中打下啦。
<laughs>
พูดภาษาไทยพูดภาษา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้โอ
ไอ้เหี้ย้
คำอะไร
สิ่งที่ไอ้เรียกว่ามันวะ
เฮ้ย เกินไปเกินไป
โอ้โห
โอ้โห
เกินไป
โอ้โห
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้บอสบอกไอ้บอสบอกแล้วไอ้บอสบอกแล้วเอาเป็นภาษาอินเดีย
อินเดียว่ะ
เดี๋ยว อะไรอย่างอะไรเจ้าอะไรอย่างอะไร
วัด
ไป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 
อะไร
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ไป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 เจอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ปิด คลิปดีกว่า
ไอ้บอสพูดเหมือนตอนพูดกันนี้เลยพูดเหมือนตอนพูดกันนี้
ไป
ไม่ได้
<laughs> ปิดคลิปดีกว่าไหม
เอาเลยครับทุกคนทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมจิมประปาแล้วก็สหาย 3 คนขอ
เอ้ยทุกคนปิดคลิปว่า แม่งคลิปเหี้ยอะไรวะเนี่ย ละ
วูดาบโคตรแรง
วอต
ขอลาไปก่อนนะครับโอ้โหไอตัวนี้ห้าวเกินฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่องเรา3คนด้วยนะครับผม
โอ้โห TP @E @P
อุ้ยอุ้ย
บ๊าย
ครับเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
บายครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ว้าว
โอ้โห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 
อี
Happy birthday to you ทุกคน
ไอ้ เหี้ย
ภาษาจีนจริงเหรอภาษาจริงไหม